สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วครับกับที่นี่ในรายการ Up to You นะครับ ผมยังมีเรื่องราวดีๆมาบอกให้ทางคุณผู้ชมได้รับทราบอีกแล้วนะครับ ไปกันที่จังหวัด พังงาครับ เมื่อวันศุกร์ที่ 6 มิถุนายนประจำปี 2557 นะครับ ได้มีโรงพยาบาลตะกั่วป่าครับ ร่วมกับรพสตในเครือข่าย เทศบาลเมืองตะกั่วป่า และโรงเรียนเครือข่ายในอำเภอเมืองตะกั่วป่าครับ ได้จัดกิจกรรมดีๆขึ้นในเรื่องเด็กตะกั่วป่า ฟันดีมีสุขตามโครงการฟันสวยยิ้มใสประจำปี 2557 ณ ห้องประชุมชั้น 2 หอสมุดประชาชนเทศบาลเมืองตะกั่วป่าจังหวัดพังงา โดยในงานนี้ครับเราได้รับเกียรติจากท่านชัยณรงค์มหาแร่ครับนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองตะกั่วป่าเป็นประธานในพิธีครับ ในการจัดประชุมครั้งนี้ครับวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริม ด้านทันตสุขภาพให้ความรู้ทักษะการดูแลรักษาช่องปากแปรงฟันอย่างถูกวิธี และพฤติกรรมการรับประทานอาหารโดยมีประโยชน์ครับ ซึ่งในการจัดประชุมครั้งนี้ครับเราได้ความรู้จากทีมวิทยากรนำโดยทันตแพทย์หญิงสิริคณิน ทรงเดชาพิพัฒน์ครับหัวหน้ากลุ่มงานทันตกรรมโรงพยาบาลตะกั่วป่านะครับ ซึ่งในงานนี้ผมมองว่าทีมวิทยากรก็ดี ความรู้ก็ดีนะครับ ผู้เข้าร่วมประชุมก็ดีครับ คงจะได้ประโยชน์จากในเรื่องของ ทันตสุขภาพเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับ ต่อไปเด็กชาวตะกั่วป่า หรือประชาชนชาวตะกั่วป่าคงมีฟันสวยยิ้มใสแน่นอนครับ ทั้งภาพและเรื่องต้องขอบคุณไปที่พี่มนต์นะครับโรงพยาบาลตะกั่วป่าที่นำเรื่องราวดีๆมาฝากกัน ขอบคุณมากครับพี่มนต์ครับ ไปต่อกันที่ข่าว 2 ครับ ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2557 ครับท่านนายแพทย์ยงยศธรรมวุฒิครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานี มอบหมายให้พี่หญิงศินีลักษณ์จิรศักดิ์สุนทรนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษครับ ร่วมเป็นเกียรติพิธีเปิดงานวันกิจกรรมสหกรณ์นักเรียนณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยในงานครับเราได้รับเกียรติจากท่านวัชรินทร์ทองสกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นประธานเปิดงานพร้อมมอบโล่และประกาศเกียรติบัตรแก่โรงเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรม โดยในงานนี้นะครับได้มีคุณอรุณีเอกพันธ์สหกรณ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้กล่าวรายงานเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่ท่านทรงริเริ่มโครงการสหกรณ์นักเรียน และเพื่อส่งเสริมสนับสนุน และเผยแพร่การจัดการเรียนรู้การสหกรณ์ให้แพร่ขยายต่อไปครับ เห็นไหมครับ เราเริ่มออมตั้งแต่วัยเด็กเนี่ยพอโตขึ้นเราก็มีเงินเก็บนะครับ ซึ่งข่าวนี้จัดว่าดีมากครับ ออมในวันนี้มีเงินเก็บในวันหน้าครับต้องขอขอบคุณทางพี่หญิงศินีรักษ์ครับที่ได้มอบข่าวดีๆมาให้เรานำมาเผยแพร่กันครับขอขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ทั้งทางผมและทีมงานรายการ Up to You คงต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกับผมได้ใหม่นะครับเวลาเดิม1 ทุ่มตรงสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ